ครับมาดูเจ้าตัวนี้นะครับ เครื่องมือที่ ผมออกแบบมาเพื่อใช้กับรถไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็รถหัวฉีดนะครับ มาดูกันตัวนี้เนาะ ผมก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันแรกนี้ฟังก์ชัน W นะครับ มันเป็นฟังก์ชันการเช็คความต่อเนื่องไอ้ความต่อเนื่องนี่นะครับจริงๆแล้วเราใช้แค่ความต่อเนื่องเนี่ย ก็สามารถตรวจได้ทั้งคันแหละอ่าแล้วเราก็เปิดไปปุ๊บ อันนี้เรากดสวิตช์ข้างซ้ายเนี่ยแสดงว่าหลอดไฟติดเนี่ยแสดงว่าพร้อมใช้งาน เราเช็คสายเราก่อนครับ สายที่เราให้ไปมีทั้งแบบปากคีบ นะครับ ปากคีบ แบบปากคีบอ่าอยู่ไหนเอ่ยสายปากคีบเมื่อกี้ อ่า สายปากคีบอันนี้ นะครับ อ่าแล้วก็สายแบบวัดนี้ผมเอาสายวัดแตะก่อน โอเค พร้อมใช้งานครับผมก็เอามาประยุกต์ใช้ครับ อย่างเช่นผมจะเช็คสวิตช์ตรงนี้นะครับ อ่าสวิตช์ตรงนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ผมก็จิ้มไปสีแดงนะครับ สีแดง อ่าผมปิดตำแหน่ง off มันก็ต้องไม่ขึ้นนะครับ จิ้มไปไม่ขึ้นไม่ขึ้น ทีนี้ถ้าผมปิดไปที่สวิตช์ที่ตำแหน่งแรกนะครับ อ่ามันดังแล้ว แสดงว่าตำแหน่งแรกเนี่ย มันต่อระหว่างขั้วนี้ไปขั้วนี้นะครับ แต่จะไม่ต่อไปอีกขั้วหนึ่ง อ่ะ ถ้าผมเปิดไปอีกตำแหน่งหนึ่งอ่ามันก็ต่อทั้งสองขั้วนะครับ เราก็เป็นการเช็คได้ว่าสวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ที่เปิดสองตำแหน่ง ตำแหน่งแรกอาจจะเปิดไปใช้ในไฟ ไฟหน้าอะไรเงี้ย อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือทั้งไฟหน้าด้วยบิดคันเร่งได้ด้วยนะครับไปควบคุมมอเตอร์ได้ด้วย อันนี้ก็คือประโยชน์มันนะครับ ทีนี้ถ้าเราประยุกต์ใช้อีกอะ ประยุกต์ใช้อย่างเช่นเราจะเช็คสวิตช์พวกนี้นะครับอ่า เนี่ยสวิตช์แตรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยเราก็สามารถเอาตัวเนี้ย ของคุณสมบัติของความต่อเนื่องไปเช็คได้นะครับ อย่างเช่นเราจิ้มไปเลย อ่าตอนนี้เราเราปิดทุกอย่างเลยนะ เราเปิดไฟแสงอย่างเดียวนะครับ เราก็ไล่จิ้มเลย เอาข้างใดข้างหนึ่งจิ้มไปก่อน แล้วก็ไล่เช็คไป อ่ะไม่เจอเราก็ไล่ไป อ่ะไม่เจออีกเราก็ไล่ไป ไม่เจออีกเราก็ไล่ไป ไม่เจออีกเราก็ไล่ไป นะครับ ถ้าเราอยู่กับความเข้าใจนะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ในการเช็คได้ทุกเรื่องครับ ไล่ไป อ่าเราเจอแล้วคู่นี้ ถ้าเราปิดไม่ดัง ถ้าเราเปิดดัง เราก็รู้แล้วว่า สองเส้นเนี้ย คือสองเส้นที่อยู่ที่สวิตช์ตัวนี้ ทีนี้เราก็จะสามารถถ้าเป็นของจริงอะเราไม่ได้ไปจิ้มที่รูนี้นะ เราจิ้มที่ตัวนี้ อ่าเห็นไหมเราจิ้มที่ปลั๊กนี้ละ เนี่ยผมรู้ผมรู้ว่าสีเหลืองกับสีเหลืองมันคือไฟแสง อ่าซึ่งมันจะดีมากเลยถ้าเราไปใช้กับคู่มือผมนะที่ผมจะมีตารางให้ว่ารถแต่ละคันเนี่ยเราต้องต้องเช็คที่สายไฟสีอะไร นะครับโดยที่เพราะโดยเฉพาะใครที่เรียนไฟฟ้ามอเตอร์ไซค์ผมมาเนี่ยโอ้สบายเลย นะครับมีตัวนี้ไปก็สามารถเช็คสวิตช์สวงสวิตช์อะไรได้โดยไม่ต้องมานั่งจิ้มมั่วอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของการใช้ฟังก์ชันที่หนึ่งฟังก์ชันของการวัดความต่อเนื่อง ในช่องการวัดที่เรียกว่าช่อง ดับเบิลยู โอเคครับ